เสียงเคาะประตูยามค่ำคืน ความเชื่อที่คนโบราณบอกว่าอย่ารับไว้เด็ดขาด ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเล่าเรื่องหลอนเบาๆ แต่ก็เป็นเรื่องเล่าที่มีความเชื่อซ่อนอยู่ด้วย หลายคนอาจเคยได้ยิน หรือบางคนอาจไม่เคยเลย แต่เรื่องนี้มันฝังอยู่ในใจเรามานาน ตั้งแต่เด็กๆแล้ว เลยอยากหยิบมาเล่าให้ฟังกันค่ะ คืออย่างนี้ สมัยก่อนตอนเราไปนอนบ้านคุณยายที่ต่างจังหวัดอะนะ บ้านจะเป็นบ้านไม้ยกพื้น สูงๆ แบบที่ข้างล่างไว้เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดอะไรเงี้ย ตอนกลางคืนคือเงียบมากๆ เสียงจักจั่นจิ้วหรีดกับเสียงลมคือเด่นมาก บรรยากาศมันได้เลยนะ แต่ที่น่ากลัวกว่าคือเสียงเคาะประตูตอนกลางคืน วันนั้นเรานอนกับยาย แล้วช่วงตี 2 ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อกที่ประตูหน้าบ้าน เราก็งง ใครวะ ดึกขนาดนี้ ยายตื่นมาแต่ไม่ลุกไปดูนะ เธอทำอะไรรู้ไหม ยายยกมือไหว้ แล้วพูดว่า ผ่านไปเถอะลูก ยายไม่มีของให้ เงียบกริบ เสียงเคาะหายไป วันรุ่งขึ้นเราถามยาย ยายก็บอกว่า อย่าหลงเปิดประตูถ้าได้ยินเสียงเคาะกลางดึก โดยเฉพาะถ้าเคาะแค่สามที ยายบอกว่าคนโบราณเขาเชื่อว่า ถ้าได้ยินเสียงเคาะประตูตอนกลางคืน โดยเฉพาะช่วงตี 1 ตี 2 แล้วเสียงมันนิ่งๆ เคาะแค่สามที มันอาจไม่ใช่คน บางคนว่าเป็นสัมภเวสี บางคนเป็นวิญญาณที่หลงทาง เขามาขอส่วนบุญ หรือบางตำนานก็เชื่อว่าเป็นผีเร่ร่อนที่มาหาเจ้าบ้านเพื่อขอติดตามไปเกิดใหม่ แต่ที่น่าขนลุกคือ ถ้าเราเปิดประตูให้ หรือแม้แต่ตอบกลับ มันเท่ากับว่าเรารับเขาเข้าไปแล้ว คนแก่บางคนจะท่องบทไล่หรือพูดกับสิ่งที่มองไม่เห็นแบบที่ยายเราทำ คือให้เขาผ่านไป ไม่ถือโทษ ไม่รับไว้ และไม่เปิดทางให้เข้า ซึ่งเรื่องนี้ก็เล่ากันปากต่อปากมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นความเชื่อฝังหัวของหลายบ้านในแถบชนบทเลยนะ บางคนเอาไปใส่ในนิยายบ้าง หนังผีบ้าง แต่ต้นทางจริงๆ มันมาจากความเชื่อที่เชื่อมกับการไม่เปิดรับสิ่งที่ไม่รู้จักในยามวิกาล ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆ เคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆ แบบนี้ไหม หรือเคยได้ยินคนในบ้านเตือนเรื่องคล้ายๆ แบบนี้หรือเปล่า ลองเล่ามาให้ฟังกันหน่อยนะ ใครมีเรื่องเล่าคล้ายๆ กัน มาแชร์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ หรือใครเคยเปิดประตูแล้วเจออะไรแปลกๆ ตอนดึกๆ นี่อยากรู้มากจริงๆ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย